ช่องรักทาทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของลูแก้วผ่าปังวันที่20พฤศจิกายน2568แนวทางหาหน่อยมัดรวมวันนี้มีรูด4กับ8ฟัน4เจาะ4 8 4 2 2 8ชุด3ตัว2 4 8ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยน้องลูกแก้วผ่าปังเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆฟปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครางทองด้วยนะครับสวัสดีครับ